ตำนานนักวิ่งอย่างเอเลียดคิปโชเก้ครับก็ร่วมวิ่งเปิดสนาม Running Zone เท็น เค ก่อนศึก Amazing Thailand Marathon สองพันยี่สิบห้า เอเลียดคิปโชเก้นักวิ่งมาราธอนชาวเคนยาเจ้าของแชมป์เมเจอร์ สิบเอ็ด สมัย และเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ สอง สมัยก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม Running Zone เท็น เค และงาน Fun Meet with เอเลียดคิปโชเก้ที่สนามศุภชลาศัยเมื่อวานนี้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในอีเวนต์นำร่องของงาน Amazing Thailand Marathon Bangkok สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นมาราธอนระดับ World Series ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ครับ โดยกิจกรรมภายในงานเนี่ยก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่คึกคักจากนักวิ่งสมัครเล่น นักกีฬาผู้พิการ รวมถึงนักวิ่งจากหลากหลายพื้นที่ที่เข้ามาร่วมงาน หนึ่งในโมเมนต์ที่น่าจดจำของงาน คือช่วงที่คิปโชเก้มาร่วมวิ่งกับน้องๆ กลุ่มนักเรียนในเครือสังกัดกทมจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ แล้วก็ร่วมวิ่งกับผู้พิการทางสายตา และผู้พิการทางด้านร่างกาย ซึ่งเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับผู้คนที่เข้าร่วมงาน ในการที่ได้เห็นนักกีฬาระดับโลกมาช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่รักในการวิ่งเนี่ยแหละครับ โดยคิปโชเก้ได้กล่าวถึงความรู้สึกของการได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ว่าเขารู้สึกยินดีที่ได้เห็นสังคมนักวิ่งไทยเติบโตอย่างแข็งแรง และดีใจที่เห็นเด็กๆและคนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย พร้อมกับชื่นชมความสามัคคีของ community นักวิ่งไทยอีกด้วย หลังจบกิจกรรมคิปโชเก้ยังร่วมงาน fan meet กับแฟนคลับในพื้นที่สนามศุภชลาศัยพร้อมทั้งพูดคุยอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์ระดับโลก และส่งแรงใจให้คนไทยก้าวต่อไป บนเส้นทางกีฬาอย่างมั่นคง สำหรับการแข่งขัน Amazing Thailand Marathon Bangkok สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ นับเป็นปีที่ แปด ของรายการในซีรีส์ World Capital Marathon Series ที่มุ่งจะผลักดันให้กรุงเทพมหานครก้าวสู่การเป็นหนึ่งในสิบเมืองเจ้าภาพมาราธอนระดับโลก เทียบชั้นมาราธอนเมเจอร์ พร้อมใช้กีฬาเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศ โดยในปีนี้คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คน นี่ผมยังจำได้วันที่คิปโชเก้มาประเทศไทยครั้งแรก
ค่ะ
เมื่อไม่กี่ปีก่อนนะครับ โอ้ตอนมาถึงเนี่ยเรียกว่าเป็นไอดอล เป็นไอคอนสำคัญของวงการนักวิ่ง และดูเหมือนว่าพอมาปุ๊บเนี่ยก็จะติดใจ
อืม
แล้วก็เห็นถึงสังคมการวิ่ง community ที่ดีในบ้านเรานะครับและดูร่างกายสิวปอ
ค่ะ
โอ้ยังดูแลร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ
เออ ถูกต้องค่ะ ก็เป็นนักวิ่งระดับตำนานอยู่แล้วนะคะ
นี่ฮะ
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของนักวิ่งหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ก็เรียกว่าไทยเราเองได้มีสัมผัสกับประสบการณ์แบบนี้นะได้เจอกับไอดอลตัวจริงนะคะได้ลงสนามกันจริงๆ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการนะคะ